ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะ ค่ะบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆจริงๆเพราะมีหลายบริษัทมากๆซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณได้ยินก็คือเสียงลิฟต์กำลังเดินทางขึ้นไปชั้น2อยู่
ออฟฟิศมีลิฟต์แล้วออฟฟิศก็มีสวนออฟฟิศมีต้นไม้ออฟฟิศมี2ชั้น
แต่ออฟฟิศทำอะไรบ้างวันนี้ค่ะจะได้รู้กัน Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่โตด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่ของเราสองคนเลยก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่าเป็นวันที่เราทำกิจกรรมที่ชื่อว่า
Townhall
ตื่นเต้นมาก ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราชวนทุกแผนกขององค์กรของเราเนี่ยมันนั่งรวมกันแล้วก็เหมือนแบบว่าพูดคุยแล้วก็เล่าถึงวิสัยทัศน์ของเราสองคนว่าต่อไปองค์กรของเราจะดำเนินไปในทิศทางไหน แล้วก็ปีที่ผ่านมาเขาทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็ปีหน้าเราแต่ละฝ่ายเนี่ยจะทำอะไรกันบ้าง ก็บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเพราะว่าเราอ่ะมีแบบออฟฟิศที่แบบเป็นตึกเสร็จแล้วแล้วมันก็แบบจริงจังมากคราวที่แล้วมันเกิดขึ้นตอนที่เราไป outing ที่ทะเลแต่ว่าคราวนี้มันคือแบบในที่ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่คุณได้ยินก็คือเสียงลิฟต์กำลังเดินทางขึ้นไปชั้น2อยู่
ออฟฟิศมีลิฟต์แล้วออฟฟิศก็มีสวนออฟฟิศมีต้นไม้ออฟฟิศมี2ชั้น
แต่ออฟฟิศทำอะไรบ้างวันนี้ค่ะจะได้รู้กันอ๋อลืมเล่าไปวันนี้เนี่ยไอซ์ตั้งใจที่จะเดบิวต์ตัวเองเป็นผู้บริหารเลยทุกคนเนื่องจากว่าทุกคนอ่ะอาจจะคุ้นเคยกับไอซ์ที่เป็น beauty blogger ใช่ไหมแต่ตอนนี้พูดเลยว่าไอซ์นำพาตัวเองมาถึงแบบเรามีธุรกิจหลายอย่างมากวันนี้เนี่ยการแต่งกายของเราก็คือจริงจังมากอันดับแรกก็คือมีการติดกิ๊บที่บอกว่าเราเป็น boss เผื่อใครไม่รู้ตุ้มหูสวยมากสามีซื้อให้ของขวัญวันเกิดนะคะแล้วก็ชุดที่จะต้องบอกเลยว่าพนักงานเยอะมากแต่ว่าขี้อายต้องตั้งกล้องอยู่ตรงนี้
นี่ออฟฟิศของเราค่ะมีความเป็นสูตรแต่ก็มีความน่ารักปุ๊กปิ๊กแต่ก็มีความเป็นสูตรมีความจริงจังอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครพูดว่าเป็นนักธุรกิจมีความน่าเชื่อถือสิ่งที่พูดเมื่อกี้คือไม่ใช่เลยเอาใหม่ขอใหม่ค่ะขอเป็นธุรกิจหนึ่งทีค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะยังไงแต่ก็คือเราเป็นนักธุรกิจจริงๆก็เป็นผู้บริหารที่วันนี้ก็คือแบบมาทำการประชุมเช้าหอกรุบกรุบ และนี่คือห้องประชุมของพวกเรานะคะซึ่งนี่คือสิ่งที่ฉายอยู่คือฉันแบบฉันอะไรนะคืออันนี้คืออะไรเป็นการปลุกใจหรือเปล่าในรูปวีว่าแล้วก็เพราะว่านี่ค่ะมันมาจากคอมออฟฟิศนี่คือคอมออฟฟิศนะคะซึ่งหน้าปกก็คือเป็นบอสจิ๋วเป็นนีนูวีว่านั่นเองซึ่งณที่เกิดเหตุแห่งนี้นะคะที่เราจะ town hall กันก็คือเป็นสตูดิโอ M ค่ะเพื่อนนี้จุคนได้กี่คนนะคะคุณเล็ก
ตรงนี้ 45 ค่ะ แต่บวกบวก
4 ตรงนี้ก็คือ 45 คนบวกๆที่แบบว่านอกจากจะเป็นสตูดิโอถ่ายภาพแล้วนั้นยังสามารถจัดเป็นกิจกรรมห้องประชุมได้ด้วยนะคะก็คือไม่ธรรมดาจริงๆจอของดิฉันที่ซื้อมาภูมิใจมากได้ใช้แล้วแล้วก็ยิงโปรเจคเตอร์โอ้เลิศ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  ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นเนาะจะบอกว่าปกติก็คือจัดงานบ่อยมากแล้วก็ไปเป็นคนพูดที่อื่นอะเยอะมากไม่ตื่นเต้นเท่านี้
จริง
เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันคือสิ่งที่เราทำแล้วคือเราสองคนแบบตั้งใจทำงานมากจริงๆมันคือแบบตื่นเต้นนะทุกคน เรากำลังคุยกับกล้องให้เราหายตื่นเต้นอยู่ เขาจะมีเพลงเปิดตัวด้วยนะ สวัสดียามเช้าค่ะ ขอเปิดใจที่ถือว่าเป็นตอนเช้าสักนิดนึงนะคะก็คือ ลากคนมาจัดเพลงแต่เช้าเลยเพราะวันนี้เนี่ยคือเป็นกิจกรรมสำคัญของออฟฟิศก็คือ Townhall วันนี้ในการ Townhall ดิฉันไม่มีบทพูดเลยทุกคนได้ยินไหมคะคือ พูดเก่งมาก เย้ จบไปนะคะในส่วนที่พวกเราพูดก็คือจริงๆอ่ะคือเหมือนเรากำลังเน้นย้ำมาแหละว่าคือเหมือนธีมที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้สึกว่าแบบว่าเราจะโตกันมากกว่านี้แล้วเราก็แบบเน้นย้ำ core value ของเราเนาะซึ่งเราเล่าให้ทุกคนฟังได้ปะ
จริงก็เล่าได้
ก็ได้นะเพราะมันก็คือเหมือนว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แบบไอซ์กับพี่โต้เหมือนแบบว่าทำออฟฟิศนี้มาเราให้ค่ากับอะไรเป็นสำคัญก็คือ
เล่าได้
ข้างนอกเริ่มแล้ว เดี๋ยวค่อย อ๋อบรรยากาศนะคะบรรยากาศพัก 10 นาที ให้ทุกคนได้relax ว่าคุณโต้พูดยาวมากจริงค่ะ เชื่อแล้วค่ะว่าเป็นอาจารย์ เชื่อแล้วค่ะว่าเลคเชอร์เก่ง พูดเก่งมากเวอร์ เรา photograph Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์ซานี่นะคะ วันนี้ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไอซ์ทำอะไรอยู่บ้าง เฮ้ย คลิปแนวนอนมันไม่ค่อยฮิตแล้วว่ะเดี๋ยวโทรเบเบดีกว่าให้เบช่วยเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง
สวัสดีค่ะมามี
ฮัลโหลเบเบโอ้พี่อยากได้เป็นคลิปแนวตั้งเหรอนี้แนวตั้งมันฮิตมากกว่าเยอะเลยอะ
ได้เลยค่ะจัดไป
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ซาดี้ค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปแนวตั้งที่เขากำลังฮิตกันอยู่ เฮ้ย แต่ว่าคิม นี่คือเราไปฉายใน Townhall ใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่ไอ
เอ้า แนวตั้งมันก็จะดูไม่อิ่มดิ งั้นเปลี่ยนเป็นแนวนอนแนวนอนแนวนอนเบเบพี่ขอโทษขออีกทีนะปรับคลิปแนวนอนให้พี่หน่อย อ่ะ กลับมาแนวนอนเรียบร้อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ซาดี้นะคะ วันนี้พี่ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังว่าในส่วนของการงานของไอซ์พาดี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่
ดิฉันมีเลขาซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้วก็ขออนุญาตไม่เล่าเองนะคะขออนุญาตเบิกตัวเลยค่ะคิมค่ะ
แล้วก็ขอมอบจอนี้ให้กับน้องคิมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคิมนะคะคิมเลยค่ะคิมค่ะ
เดินไม่ไหว
ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว สิ่งที่คิมทำก็คือทุกคนน่าจะเห็นว่าทำอะไรบ้าง ก็คือจะดูแลงานพี่ไอซ์ดูแลคิว
คุยกับลูกค้ารับงานต่างๆ สั่งขนมไข่มุกสั่งของกิน แล้วก็ดูแลเพื่อนๆในออฟฟิศที่น่ารักทุกคน
แล้วก็รวมไปถึงการดูแลหม่ามี daddy แล้วก็วีว่าแล้วก็ครอบครัวของพี่ไอด้วยค่ะ งานในภาคส่วนไหนที่รู้สึกหนักใจที่สุดคะ
งานในภาคส่วนไหนที่รู้สึกหนักใจอะคะการคุยกับลูกค้าลูกค้าค่ะอะไรอย่างงี้
แต่สุดท้ายงานทั้งหมดก็รวบตึงเกิดขึ้นจนได้
ตายเพราะว่าอะไรเก่งมาก
งานของพี่ไอตอนนี้ก็จะตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ หรือใครไม่เห็นไม่ได้ปะแต่ก่อนก็จะเห็นว่าพี่ไอทำคลิป YouTube ซะเยอะ ตอนนี้ก็เยอะแหละ เพราะมีรายการใหม่กำเนิดขึ้นมามากมาย เช่น Working Woman Into the Thing World Party Toto Family War แล้วก็ยังมีรายการไลฟ์สไตล์ทั่วไป แต่ตอนนี้บอกเลยนะคะมีเขาไม่ได้เป็นแค่ยูทูบเบอร์เขาเดบิวต์เป็น TikToker เรียบร้อยแล้วค่ะมามีงานเยอะขนาดนี้ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจเรื่องคิวด้วยนะ เวลาใครมาขอคิวกับคิม คิมให้คิวยากเนี่ยโปรดเข้าใจคิมด้วยนะเพราะตอนนี้มามีก็มีแบรนด์น้องใหม่กำเนิดขึ้นมาอีกด้วย ชื่อแบรนด์มิยอนเน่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 
ก็ต้องบอกเลยว่าทีมของไอซพาดี้เนี่ยประชากรค่อนข้างจะเยอะมาก มีไอและคิมและไอและคิม
และไอและคิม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 
ขอให้น่ารักกับพวกเราสองคน ถึงแม้พวกเราสองคนอาจจะแบบว่ายุ่งบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็คือรักทุกคนเสมอนะคะ
ต้องมีเบเบ้ด้วย
เออ
ไม่ได้มีแค่ไอและคิมและไอและคิมและไอและคิมต้องแบบไอและคิมและเบ๋และไอและคิมและเบ๋และไอและคิมและเบ๋
ไม่งั้นคลิปนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ถูกต้องคลิปนี้มันไม่ได้เป็นการไลฟ์มันต้องมีเบเบ้ด้วย
ก็เป็นว่าเรื่องราวของ icepadie ก็จะประมาณนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกภาคส่วนกับทุกองค์กรที่อยู่ในองค์กรของเราเลยนะคะว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอดตลอดไปนะคะ วันนี้ไอคิมเบเบยงไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอเชิญให้แผนกต่อไปพูดต่อเลยค่ะ ว้าวขึ้นมาอยู่กันบนเรือไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ต้องตกใจ
ดิวอริสราโอ้โห
สวัสดีค่ะ
มีบาสบอมไหม
ได้น้องเมาดี
ไปเลิกดิ
ไม่เห็นมีใครเคยฟัง
ฮัลโหล
เก่งเนาะทำไงให้เหมือนไปคนเดียวได้
เบ่งจนถึง4 ทุ่มน้องไม่ออก
คิดว่าเราจะตอบได้ไหม
คิดว่าไม่ มีแต่ตัวที่เป็นแม่ ถ้าประกวดได้ก็ประกวดแล้ว อร่อยมากอ่ะ ทำงานเพื่อให้คนอื่นใช้เงิน
อ๋อ เอา
อร่อยมาก
ผัดสิว เอ้ย ผัดสิว ในส่วนของบ้าน Happy Sunday ของเราเป็นโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ ทีมนี้คือปุ๊กปิ๊กวันลูกกุ๊กกิ๊กมากๆ motto ของแบรนด์ของเราก็คือ Make every day your happy Sunday โดยความตั้งใจของแบรนด์ก็คือ We seriously care about your happiness แบรนด์นี้ทำมาเพื่ออยากส่งความสุขให้ลูกค้าทุกคนเลยค่ะ เราเดบิวต์มาเป็นแบรนด์ออนไลน์นะคะ วางทุกช่องทางเลยทั้ง Shopee Lazada Line My Shop TikTok Convi แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหน้าร้านที่ Eve and Boy และน้องใหม่ที่ Beautrium ทุกสาขาได้เลยค่ะ Product ที่เราออกวางขายก็คือมีมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Collection Toy Story Inside Out Monster Inc. เป็นลายเส้นลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์แล้วก็มี Collection Powerpuff Girl and Looney Tunes จาก Warner Brothers ส่วน line own brand ที่เป็น signature ของ Happy Sunday ออกแบบเองเนี่ย ก็มีออกมาเรื่อยๆค่ะ ทั้งเป็นเสื้อผ้าชุดนอนแล้วก็เครื่องสำอางด้วย และนี่ก็คือ Year Plan ของปีนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นปีนี้ก็จะมีการออกคอลเลคชันแบบเบาๆหน่อย แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เรามีโปรเจกต์ collaboration กับ Unilever ออกแบบกระเป๋าผ้าให้สวยงาม famous มากๆ คนตามล่าหาซื้อกันแบบสุดๆ และก็มีโปรเจกต์ออกแบบ collaboration กับแบรนด์มูชี่แบรนด์อาหารน้องหมาน้องแมว อันนี้ก็น่ารักมากๆ และล่าสุดเราก็เพิ่งจะ launch eyeshadow palette ใหม่ Everyday Palette ออกไป หลังจาก palette เก่าโซเอาหายไปนานมากๆ คนเรียกร้องสุดๆ ก็เลยทำกลับมาใหม่ค่ะ คราวนี้มาแบบจึ้งๆ จัดเต็ม 1 palette มี 8 สีทั้ง matte แล้วก็ glitter รวมเป็นหนึ่งเดียวเลย ออกพร้อมกับคอนซีลเลอร์ 3 สีที่บอกเลยว่าปกปิดใต้ตาดีมากๆ ไม่ crack ไม่แตกไม่ตกร่องเลยค่ะ วางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปหากดซื้อกันได้ และต่อไป 10 10 เราจะ launch cushion เป็น cushion ดอกไม้ Aura Flora นะคะ หลังจากทำมานานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ cushion ของแบรนด์ Happy Sunday ออกมาพร้อมชุดนอนด้วยนะคะ เพราะว่าลายมันน่ารักมากๆ แล้วก็ 11 11 นี้จะมีคอลเลกชันดิสนีย์100 ปี กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยากจะกรี๊ดจนคอแตกเพราะมันน่ารักมากเลยค่ะ ขออนุญาตยั่ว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 บอกเลยว่าต้องกำเงินไว้ให้แน่นแล้วมาช็อปคอลเลกชันนี้กันให้ได้นะคะ และก็ต่อมาช่วง 12 12 ค่ะ เราจะปิดท้ายปีด้วยคอลเลกชัน Happy Birthday Happy Sunday 5 ขวบ คอลเลกชันนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆแน่นอนอะแต่ว่าการจบปีไปเรามีอีกหนึ่งแคมเปญสำคัญค่ะนั่นก็คือการเฟ้นหา Happy Girl ซึ่งปีนี้เป็น Happy Girl Group ว้าวรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยฝากรอติดตามนะคะ ใครสนใจอยากเป็น content creator เนี่ยห้ามพลาดแคมเปญนี้เลย จบ town hall ครึ่งเช้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆจริงๆ เพราะมีหลายบริษัทมากๆเมื่อกี้เราจบกันไปที่ core value ของบริษัทของไอซ์กับพี่โต ซึ่งสิ่งที่เป็น core value คือเป็นสิ่งที่เราให้ค่าแล้วก็ให้ความสำคัญนะก็คือมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันใน 8 ปีที่ผ่านมาอย่างแรกก็คือ passion คือรู้สึกว่าเราจะทำงานอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องแบบมีความรักมีไฟในการทำงาน ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำ icepadie จุดเริ่มต้น Happy Sunday ของไอศครีมของเลอโฟโตกราฟของดีดูแบบสามเก้าของทุกๆ บริษัททุกๆองค์กรของมิโอเน่ด้วยที่เราทำขึ้นมาคือมันเกิดจากความรักความชอบความอยากทำมีไฟในการทำงาน และต่อมาก็คือต้องมี responsibility เราต้องมีความรับผิดชอบต่อการทำงานของเราอะพลอยเชื่อว่า responsibility เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่มันทำให้งานของเราอ่ะมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปต่อได้ และก็การรับผิดชอบต่อตำแหน่งต่องานที่ทำได้อย่างเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ต่อมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ quality คือเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่า quality เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันมีมาตรวัดต่างกันแหละแบบว่าคุณภาพของงานแต่ละอย่างมันก็มีหลายอันเนาะมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้งั้นอย่างไรแต่รู้สึกว่า quality ในความหมายของไออะคือ เราต้องทำอะไรก็ได้ที่ทำออกไปแล้วเราไม่อาย เราต้องแบบไม่อายเพื่อน ไม่อายประชาชนไม่อายทุกคนที่แบบว่าทำอะไรออกไปมันต้องแบบมี quality ที่ดี และปีนี้เราเปิดตัว core value ใหม่ที่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันถึงจุดที่ต้องมีสิ่งนี้ก็คือความ unity หรือว่าความเป็นทีมเวิร์คเพราะทีมของเราอะเยอะมากอะทุกคนแบบแล้วเราทุกคนต้องแบบว่าทำงานกันเป็นทีมคือจะบอกเลยว่าไอมาถึงวันนี้ได้อะไม่ใช่ไอคนเดียว คือมันคือไอและแบบทุกคนในทีม ซึ่งมันต้องแบบไปด้วยกันมันต้องมีแบบ unity มีทีมเวิร์กมันถึงจะไปด้วยกันไปได้ไกล
มันคือเป็นคำของอะไรนะ
เอาละค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะ และในส่วนของกิจกรรมภาคบ่ายของเรานะคะ ก็จะเป็น
ครับ
Party Toto Team Building
Yeah.
เป้าหมายของเขาคือออกสินค้าตาม plan และมีคุณภาพ famous ไปทั่วโลกของไอศครีมก็คือปังทุกคลิป แล้วก็สเกลงานใหญ่ขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้น แค่จะบอกว่า next step ก็คือเราจะ announce ว่าเดี๋ยวเราจะมี outing ที่เมื่อเช้านี้พูดไปแล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ยก็คือว่ามันจะมีกิจกรรมที่ทุกคนแบบว่าชอบมากๆ ซึ่งพี่ก็ชอบด้วยเหมือนกันนั่นคือการเล่น buddy กิจกรรมการเล่น buddy นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำการจับฉลากเลย ซึ่งฉลากที่ทุกคนจะได้ไปเนี่ยจะได้ชื่อ buddy ของเรา คือเป็นคนที่เราต้องดูแลเขา และก็จะได้สี ซึ่งสีน่ะเป็นเหมือนแบบเป็นกิจกรรมเหมือนกีฬาสี เราจะมีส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 ีที่แตกต่างกันก็คือแบบว่า เพราะฉะนั้นไออันนึงที่เราจับไปได้คือแบบว่าชื่อคนที่ต้อง take care แล้วก็สีที่เราได้อยู่นะคะ
จับมาแล้วฮะ บัดดี้ของผมอยู่ในมือผมแล้ว
ตาดิฉัน วุ่นว มากกรีดการเกลียวกราวมาก โอ้โห ทำไมมา